เรือมาจากกระบี่ ถ้าเรือก็ไปจะไปกระบี่ สร้างโน่นสร้างนี้ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ <laughs> สวยงามๆ นี่ก็ร้านอาหารก็ จะมาเที่ยวมากินมาท่องกันมาได้พี่น้องเอ้ยปูปลานาน้ำ ทิวทัศน์สวยงาม ข้างหน้าสองเกาะก็เรียกเกาะไก่เกาะไข่เดี๋ยวคนเต็มหมดพี่น้องเอ้ยเวลาน้ำลงน้ำแห้งน้ำลง คนมาเที่ยว นี่พวกกำลังเช้าอยู่นักท่องเที่ยวยังไม่มา เช้ากว่านี้ก็ <laughs> สายกว่านี้คนเต็มไปหมดพี่น้องเอ้ย เอามา เที่ยวอะไรกัน ก็ร้านอาหารชุมชนก็ อาหารบ้านๆ ออกมาทางกระบี่ ทุกวันทุกวันหากินอยู่ที่ทางภูเก็ตวันนี้ออกมาหากินที่ป่าตะวันออกของเกาะยาว <laughs> ที่กระบี่ก็มีป่ามันเป็นลมพี่น้องมีลมหนาวลมเย็นลมเอวลมพัด มัน อะไรก็มันไม่ค่อยมีปูปลา หายาก คลื่นมันลงเข้าในลำโพง บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย ลมชุ่มชื่น ออกมาทางนี้ก็เป็นลมเหมือนกัน ก็จะได้กินมา มาถ่ายเปล่าๆพี่น้องเอ้ยไม่มี ปลา มีแต่ถ่ายเปล่าๆ เรือก็ไปจากเกาะยาวจะไปกระบี่ จะไปกระบี่